สวัสดีครับ ชื่อ ใจเทพ ร่าเริงใจ ชื่อเล่นชื่อก้องนะครับ เกิดวันที่ 30 ธันวา 2526 อายุ 27 ตอนนี้นะครับ เป็นคนกรุงเทพนะครับ ตอนนี้จบการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ คณะนิเทศศาสตร์ เอกภาพยนตร์นะครับ วิชาเลือกเป็นการผลิตภาพยนตร์นะครับ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัท GTH นะครับ เป็น Post Producer ก็เพิ่งเริ่มงานได้ 5 เดือนนะฮะ ตอนเด็กๆ ก็อยู่กับแม่มาตั้งแต่เด็กๆนะ ก็ เรียนอนุบาลที่อนุบาลปราณี แถวบ้านนะฮะ แล้วก็ไปเรียนประถม ที่อโศกวิทย์อ่อนนุช จบป.6 ก็เข้ามามัธยมที่ เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะครับ ก็เรียนจนจบม.6 ก็ไปเรียนต่อวิศวะอยู่รอบหนึ่ง ที่วิศวะไฟฟ้าม.สงขลานครินทร์นะครับ แล้วก็ เรียนไปได้ 2-3 ปี ฝืนเรียนโดนคิดว่าไม่ใช่อ่ะ ก็เลย ซิ่วกลับมาจบที่นิเทศศาสตร์นี่แหละ ตอนเด็กๆฝันอยากจะเป็น หลายอย่างมากเลย ตอนเด็กเล็กก็เป็นเหมือนเด็กทั่วไปเลยนะ ฝันอยากจะเป็น หมอ นะครับ โตขึ้นมาหน่อยก็อยากเป็นทหารอะไรเงี้ย แต่ สิ่งที่อยากเป็นที่แบบว่าชัดเจนที่แบบมีความมุ่งมั่นเลยเนี่ย คงอยากเป็นนักร้องก่อนตอนแรก ได้เรียนดนตรีแล้วก็ชอบร้องเพลงก็เลยอยากเป็นนักร้องในตอนแรก ก็เรียนดนตรีแล้วก็หัดเล่นมาเรื่อยๆหัดเล่นเพื่อจะให้ตัวเองร้องเพลงได้อะไรเงี้ย จน เรียนจบคอร์สอิเล็กโทนคือเมื่อก่อนเรียนอิเล็กโทนแล้วก็ เหมือนเป็นการ สานฝันอย่างหนึ่งนะก็เราก็หัดเล่นอิเล็กโทนแล้วเราเป็นคนชอบร้องเพลงเราก็เลยต้องพยายาม ฝึกเล่นในทางที่มันจะสามารถเล่นให้เราร้องเพลงได้อะ มันก็เลย ทำให้ skill การเล่นเปียโนเราก็ดีขึ้นตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ก็ สนับสนุนไหมก็ส่งให้ลูกเรียนนะ เหมือนกับช่วงนั้นก็เป็นแบบว่าเป็นช่วงฮิตอะไรเงี้ยอยากให้ลูกเรียนเปียโนหรือไม่รู้แม่เห็นแววอะไรหรือเปล่าพอตอนแรกขอแม่เรียนกีตาร์แม่ส่งไปเรียนเปียโน แต่ก็เรียนได้จนจบนะแล้วตอนนี้ยังเล่นอยู่จนถึงปัจจุบัน ก็คงถือว่าสนับสนุนอย่างหนึ่งแม่อาจจะเห็นแววอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย จนถึงตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่แล้วก็ พัฒนาความฝันตัวเองจากการที่อยากเป็นนักร้องตอนนี้ก็ อยากทำเพลงอยากแต่งเพลงอยากเป็นนักดนตรี อะไรเงี้ยอยากทำหนัง อยากทำเพลงประกอบหนังของตัวเอง ซึ่งอันนี้ก็กำลังพยายามทำให้มันสำเร็จอยู่ พยายามฝึกฝนไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ ครอบครัวที่บ้านก็อยู่กัน3คนมีพี่มีน้องสาวคนหนึ่งแล้วก็มีแม่คุณพ่อแยกกันไปอยู่ ก็ อยู่กันปกตินะต่างคนก็ช่วงนี้ก็ต่างคนต่างทำงานแหละ คือคนมีงานทำหมดแล้วอะไรเงี้ยก็มาเจอกันเสาร์อาทิตย์ก็ไปเที่ยวกันตามภาษาพ่อแม่เอ้ยภาษาแม่ลูกก็ไปเที่ยวกัน ส่วนช่วยครอบครัวด้านใดบ้าง ก็คงช่วยงานบ้านนะส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ย ถ้าอันไหนเดือดร้อนที่เป็นเรื่องที่แบบเราไม่เกินตัวแล้วก็ช่วยเขาอะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีเรื่องใหญ่หรอกเพราะส่วนใหญ่คุณแม่กับคนที่อยู่อาศัยที่บ้านที่พวกน้าพวกลุงเขาจัดสรรกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยนอกจากจะเดือดร้อนจริงๆแล้วเราไม่มีใคร ที่จะช่วยได้นะจุดนั้นเราก็ช่วยได้อะไรเงี้ย การเรียน ก็อย่างที่บอกนะเราซิ่วอะ คือ ตอนเด็กๆก็เรียนดีตอนม.ต้นเอ้ยตอนประถมมาเรียนดีมากสอบได้ที่1ที่2ของโรงเรียนเลย แต่พอไปม.ปลายเริ่มธรรมชาติอะติดเพื่อนเพื่อน เกเร ไหมเหรอก็ส่วนใหญ่ก็ตามประสาเด็กนะโดดเรียนไปเตะบอลบ้างไม่เข้าเรียน ไปซ้อมดนตรี อะไรอย่างเงี้ย ก็คงก็เลยเรียนแย่ๆหน่อยแต่ว่าสุดท้ายก็ เอ็นติดวิศวะใช่ แล้วก็ไปเรียนที่นั่นก็ได้ไปเจอกับทางที่มันใช่อะไรเงี้ย ได้รู้จักโปรแกรมตัดต่อหนังที่นู่น เหมือนไปตัดวิดีโอ present แล้วก็เลยแบบนี่คือจุดเปลี่ยนชีวิตเลยคือเราก็ชอบเล่นดนตรีแล้วหนึ่งแบบว่า เราก็ชอบดูหนังมากสมัยก่อนนะตอนอยู่ที่นู่นแต่ว่าเราก็แบบ แต่งเพลงอยากแต่งเพลงแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยก็ ตัดสินใจแบบเรียนไม่ไหวเราแบบไม่ใช่เราก็เลยแบบ กลับบ้านดีกว่า ถึงมันจะทิ้งเวลานานไปหน่อยแต่ว่า เริ่มใหม่ในทางที่เรารักมาน่าจะไปได้สวยอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจกลับมาเรียนต่อ จนก็พอเรียนกลับมาเรียนที่นี่ก็เข้าทางนะ ก็ อยากจะเรียนฟรีอ่ะ ก็คืออยากจะช่วยแบ่งเบาค่าเทอมแม่เพราะว่าการให้เราซิ่วกลับมาอย่างเงี้ยมันผิดแผนไง มันผิดแผนจากที่แม่เขาวางแผนชีวิตในการจัดสรรค่าเรียนค่าใช้จ่ายในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย อยากจะทำให้แม่อะไรเงี้ยแล้วอย่างมันเป็นสายที่เราชอบอะ แล้วมันมีทุนเรียนฟรีแต่ว่ามันมีข้อแม้ว่าต้องทำให้ได้ 4.00 ตอนปี1 2เทอม ก็ ลองดูสักตั้งหนึ่ง ก็ได้มา มันก็เลยยิ่งเป็นตัวชี้ชัดว่า เนี่ยแหละคงเป็นทางของเราแล้วแหละเพราะว่า เราตั้งใจแล้วแบบมันไปได้สวยเราไม่มีที่ท่าในการเบื่อการเรียนหรืออะไรเงี้ย มันมีความกระตือรือร้นที่จะไปเรียนที่จะศึกษาหาความรู้ต่อ นี่ก็เลยคิดว่าคงอันนี้คงเป็นทางที่ใช่ละมั้งอะไรเงี้ย ก็ได้เรียนฟรีมา3ปีคือแบบไม่ต้องจ่ายค่าเทอมเลย ก็คือมีทุนให้อะไรเงี้ยก็จ่ายแค่ค่าธรรมเนียมไม่กี่พันบาท ซึ่งค่าเทอมต่อเทอมนี่ประมาณ3ถึงเกือบ 40,000 อ่ะ ก็โอเคอะไรเงี้ย การเรียนที่เก่าอุปสรรค ก็เรื่องนั้นแหละเรื่องที่มันไม่ใช่แล้วก็ มันมีอะไรมาล่อตาล่อใจเยอะเราได้เล่นดนตรีกลางคืนเรามี อะไรที่เป็นแบบสีสันน่ะเราได้มีรายได้เยอะๆเราก็ไม่สนใจเรียนอย่างไม่ใช่ทางที่ใช่เราก็เลย ไม่เรียนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอกลับมาเรียนที่ใหม่อุปสรรคมีไหมเหรอก็แค่อายุมากเกินไปอะ แต่เราก็คิดในแง่ที่ดีว่าแบบ อย่างน้อย เราก็มีพรสวรรค์ด้านเนี้ยเราคงต้องใช้มันอย่างเต็มที่ในการเรียนแล้วมันก็ work อะสิ่งเราคิดว่ามัน work อะไรเงี้ยมันเป็นอย่างที่เราคาดไว้จริงๆก็โอเค ฝึกงานเหรอ ไม่ได้ฝึกอะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะเพราะว่าในหลักสูตรไม่มีฝึกงาน แต่ไปขอฝึกที่บริษัท Technicolor ที่เคยไปดูงานคือเป็นบริษัทเกี่ยวกับการทำ เขาเรียก post production คืองานหลังการถ่ายทำครับเกี่ยวกับพวกภาพยนตร์ทั้งหลายแหละไปฝึกงานห้องเสียง ก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ การทำเสียงของหนังใหญ่ว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็สนุกดี ได้ความรู้ใหม่พี่ๆนั่นก็น่ารักดีแต่ติดที่เราแบบช่วงนั้นเราเล่นดนตรีกลางคืนอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละ เราก็เลยมีเวลาไปฝึกได้ไม่ครบมันก็เลยแบบ ไม่ผ่านเกณฑ์ของเขาอะไรเงี้ยเพราะเราไม่ฝึกครบตามเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงที่เราไปแล้วไปกอบโกยมาเต็มที่แหละ ก็อย่างที่บอกไปตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่ GTS ใครเรียนหนังได้ทำงานที่ GTS ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะ เพราะว่าก็เป็นค่ายหนังอันดับหนึ่งของประเทศไทยใช่ไหม ซึ่งอันนี้อาจจะได้มาด้วยความบังเอิญอะ แต่ก็โอเค ก็คือ อย่างน้อย portfolio ก็คือหนึ่งนะอย่างน้อยในโชคนั้นอะเราก็ยังได้ใช้ความสามารถเราเข้าไปด้วยอะไรเงี้ย เราจบผลิตภาพยนตร์เรามีความรู้เรื่อง post production เรื่องดนตรีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับสายหนังมาพอสมควรอะไรเงี้ยเขาเลยเลือกเราไปเป็น post producer คือตำแหน่งของการ ดูแลจัดการประสานงาน งานหลังการถ่ายทำทั้งหมดจนหนังที่ถ่ายเสร็จเนี่ยออกมาเป็น หนังโรงที่พวกเราดูกันนี่แหละ ประสานงานกับทีมตัดต่อประสานงานกับทีม mix เสียงอะไรเงี้ยก็คือเราก็ได้ใช้ความรู้เหล่านี้อะไรประมาณนี้นะ ต่อมา เคยมีความคิดแบบไหนว่าอยากทำงานอะไร เราไม่เคยคิดถึง GTH เลย จริงๆเราอยากจะทำงานอะไรก็ได้จริงๆเราอยากจะทำฟรีแลนซ์ด้วยซ้ำเราอยากตัดต่อ เราอยากจะแต่งเพลง ประกอบนู่นนี่นั่นอยากทำเพลงโฆษณา อะไรแต่ GTH ก็คือมันเกินเอื้อมอยู่แล้วอะด้วยแบบ เราก็รู้ว่าแบบ มันยากที่จะเข้าไปอะบริษัทเขารับคนน้อยมาก แล้วก็เขาจะคัดคนที่แบบ ถูกชะตาจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็โชคดีที่เราได้เข้าไปที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเกินคาดจากเราที่เราคาดไว้เยอะมากและเป็นตำแหน่งที่ตรงกับที่เราศึกษามาด้วยยิ่งเป็นอะไรที่โชคดีไปกันใหญ่เลย จุดมุ่งหมายในชีวิต คงอยากเป็น คนทำเพลงประกอบหนังมืออาชีพ จริงๆอะไรเงี้ยที่แบบ ได้ทำงานกับหนังโรงขนาดใหญ่ มีคนชอบเพลงประกอบฟังแล้วรู้สึกแบบว่าดูหนังแล้วมีเพลงของเรา อยู่ในนั้นแล้วเขาแบบรู้สึกอินไปด้วยอะไรเงี้ย ก็ดีนะเหมือนตอนเรียนเราเคยทำทีสิส แล้วเราทำเพลงประกอบเองอะไรเงี้ยแล้วแบบ ใน YouTube ก็มีคนคอมเมนต์ว่าชอบเพลงประกอบจังเลยอะไรเงี้ยมันเข้ากับหนังมากเราก็รู้สึกดีอะแค่ใน YouTube นะถ้าเกิดเป็นหนังใหญ่จริงๆมันคงจะโอ้ คนชอบเพลงประกอบมากๆอะไรก็คงจะแบบเฮ้ยคงยิ้มตัวลอยอะ อุปสรรคที่ยากที่สุด ก็คง เป็นการสร้างความมั่นใจมั้ง คือเรา เคยเรียนแย่มากไง พี่เคยเรียนแย่มากตอนที่อยู่วิศวะคือติดโปร3 ครั้งซ้อน4 ครั้งซ้อนอะไรเงี้ย จนแบบพอกลับมาที่เนี่ย การสร้างความมั่นใจให้แม่เราเชื่อว่าแบบ มันจะกลับมาได้อะ มันยากมากเพราะว่าเรารักดนตรีอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากจะทิ้งมันจริงๆแม่เคยขอที่จะให้แบบเลิกเล่นสักพักหนึ่งอะไรเงี้ย ท้อแท้ที่สุดก็คงจะเป็นการที่พยายามที่จะสู้มั้งในทางที่ไม่ใช่อ่ะ ก็เลย มีจุดเปลี่ยนตรงนั้นมั้ง คือพอเราพยายามที่สุดแล้วจนสุดท้ายเกรดมันแย่มากจนต้องถูก retire อะไรเงี้ยแม่ก็บินลงมาแล้วไปขออาจารย์ให้ อาจารย์ยอมเอาชื่อเสียงตัวเองเข้าไปเป็นแบ็คลิสต์เพื่อที่ให้แก้เกรดจาก F อะ กลับไปเป็น B เพื่อให้พ้นโปร อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าคนอื่นเขามาเหนื่อยเพื่อเราเกินไปอะ กับอะไรที่เราไปพยายามจะยื้อเพราะว่าคนรอบข้างต้องการอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ทางที่เราถนัด ก็เลยตัดสินใจกลับมาเริ่มใหม่ที่นิเทศนี่แหละ เพราะคิดว่ามันคงใช่อ่ะมันคงตรงที่สุดแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยมี มันก็เลยได้แง่คิดตรงที่ว่าแบบเฮ้ยถ้าเราเจออะไรที่มันใช่เนี่ย อย่าไปยื้อมันเลยอ่ะบางทีวิศวะมันดีรายได้มันดีอะไรอย่างเงี้ยก็จริงนะแต่แบบว่าถ้ามันไม่ใช่อ่ะบางคนก็ยื้อได้บางคนมันยื้อไม่ได้มันไม่เหมือนกันไง แต่ทางที่เรา happy สุดเรารู้ตัวเองดีอยู่แล้วอ่ะก็ ทำในทางที่เราเลือกจะดีที่สุด มันจะมีแรง มี กำลังใจมีอะไรเงี้ย แง่มุมในการใช้ชีวิตเหรอ ก็ ทำอะไรบ้าง ก็คง เอาง่ายๆก็เป็นเบเลยอะเป็นคนดีอะ ทำอะไรที่มันไม่ผิด แต่เราก็เคยพลาดคนทุกคนมันพลาดได้ไงแต่ว่าความผิดพลาดทุกอย่างมันก็แบบ ผิด ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เราก็ต้องพยายามคุมมันไม่ให้มันผิดพลาดมากเกินไป หรือไปในทางที่มันแย่ๆอะไรเงี้ย คือคำว่าดีมันมีสับเซตของมันเยอะแยะเราก็พยายามทำให้มันได้เยอะที่สุดไง มันก็โอเคแล้วอะ พี่ว่านะ ผลงานที่เคยทำ ถ้าเป็นงานจริงๆจังๆเลยนะ ก็คงเป็นเพลงโฆษณาเพลงวิดีโอ present นู่นนี่นั่น ที่เคยทำเป็นเรื่องเป็นราวที่เห็นกันเยอะก็มี Air York ไม่รู้จะเคยดูไหมแล้วก็ Air Asia โปรโมชั่น2บาทอะไรสักอย่าง ซึ่งมันแบบ ก็เป็นเพลงโฆษณาที่เคยทำแล้วก็ ทำพวกเพลงประกอบหนังสั้นที่เรียนอ่ะ ก็เคยได้ไปแต่งเพลง ไปอบรมแต่งเพลงกับโมโนโทน ได้ ทำ เพลงละครเวทีให้มหาลัยธุรกิจบัณฑิต ตอนนี้ก็กำลังทำเพลงละครเวทีให้เป็นเด็กธรรมศาสตร์อยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย ก็โอเคก็มีคนเชื่อใจ <laughs> ก็ลองดูอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นงานที่เราถนัดอยู่แล้วอะเราชอบอะไรเงี้ยแล้วแบบ มีคนบอกปากต่อปากว่าเราทำดนตรีได้อะไรเงี้ยแล้วมันค่อนข้างโอเคแล้วลูกค้าฟังก็ happy เราก็ดีใจนะ คือมีคนบอกต่อจากงานเล็กๆที่เราเคยทำอะไรเงี้ย อุทาหรณ์ก็คงเล่าไปตั้งแต่ต้นไปขมวดรวมกันอ่ะ ก็ ฝันมีได้ เรามีความฝันแล้วเก็บความฝันเป็นพลัง ก็ เวลาเราถนัดอะไรเราก็ไปในทางนั้น เหมือนตัวอย่างที่เห็นนะเราก็เป็นตัวอย่างชัดเจนที่ค่อนข้างดีอ่ะ เปลี่ยนจากวิศวะมาเป็นนิเทศอะไรเงี้ย คือ เรารู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเราเป็นอะไร ถ้านั่งนึกดีๆคุยกับตัวเองดีๆมันรู้ใครที่บอกว่าไม่รู้แสดงว่ายังไม่ได้คุยกับตัวเอง นึกดีๆว่าสิ่งที่เรารักอะไรเงี้ย มันจะ ทำให้เราไม่รู้สึกเบื่อหน่ายกับการที่จะต้องทำสิ่งนี้ การที่เราทำงานแบบนี้เราไม่รู้สึกเหมือนเราทำงานเรารู้สึกเหมือนเรากำลังมีความสุข กับการสร้างสรรค์ผลงานอะไรก็ตาม อย่างหนึ่งที่มันใช่อะไรเงี้ย มันจะไม่เหมือนโอ้โหเราต้องไปทำงานแล้ววะอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้กับงานที่ทำอยู่นะแสดงว่าคงใช่แล้วมั้ง มุมฮาฮา ก็นี่แหละเรื่องอาชีพแหละมั้ง คือด้วยความที่อาชีพนี้เป็นอาชีพเฉพาะทางอะไรเงี้ย คนทั่วไปเขาก็ไม่รู้จักไง บางทีเขาก็ คือมันเป็นจุดที่หลายคน อยากเข้ามาสัมผัสแต่ว่ามันก็ต้องเป็นเรื่องเชิงลึกอะไรเงี้ยเขาก็ตีความกันไปนู่นพอเราบอกเราเป็น post producer อะไรเงี้ย เขาก็คิดว่าเราเป็นพวกแบบ หัวหน้า messenger บ้าง ดูแลงานไปรษณีย์บ้างอะไรเงี้ยก็ เท่ดี บางทีก็เราก็เก็บไว้ฮาๆอะไรเงี้ย เป้าหมายต่อไปที่คิดว่าต้องทำให้ได้ ก็อย่างเดิมมุ่งมั่นที่จะเป็นคนแต่งเพลงประกอบหนังใหญ่ให้ได้ เก็บเกี่ยวความรู้ตอนนี้เราได้อยู่ในวงจรของการทำงานของ อุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่มีมาตรฐานที่สุดในประเทศไทยอะ ตอนนี้เป็นช่วงกอบโกยความรู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง หลักการทำงานจริงๆมันเป็นยังไงพี่ๆทุกคนที่อยู่รายล้อมเราเขาคอยสอนในสิ่งที่เราถามอะไรเงี้ย และอย่างตำแหน่งเนี้ย มันอยู่ตรงสาขาที่เราจะสามารถได้สัมผัสกับงานแต่งเพลงประกอบงานทำ sound effect งานตัดต่อซึ่งเราก็สามารถถามความรู้เขาได้หมดตอนนี้เรากำลังกอบโกยอยู่ หวังว่ามันคงจะสำเร็จในสักวันหนึ่ง สำหรับรุ่นน้องที่กำลังจะก้าวมาในเส้นทางนี้ ข้อคิดที่อยากใช้เป็นประโยชน์ก็ หาตัวเองให้เจอครับ ว่าเราชอบอะไร สำหรับสายพี่เด็กๆหลายคนจะเป็นผู้กำกับ เพราะพี่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร มันเท่มั้ง หรือว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วแต่ว่า เอาเข้าจริงๆถ้าลึกๆอะ เราถามตัวเองดีแล้วลองจับงานที่เราอยากจะเป็นจริงๆนะ พอเราเริ่มจับแล้วเราเริ่มลงมือทำเราจะรู้มันใช่ และอย่าไปฝืนมัน ความเท่มัน ไม่ได้ช่วยให้เราทำงานดีขึ้นอ่ะ มันต้องเป็นพรสวรรค์ความชอบ passion บวกกับ โอกาส บวกกับความขยันบวกกับอะไรหลายๆอย่างไง ซึ่งถ้ามันจะไปได้ดีพี่ว่ามันควรจะไปด้วยกัน ลองถามตัวเองดูดีๆบางทีเราอาจจะไม่ได้อยากเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดในนั้นไง แต่ว่าเราทำแล้วมันแฮปปี้ พี่ว่าจุดสูงสุดของทุกอาชีพอะ มันให้ผลลัพธ์ที่ดีหมดแหละ จริงๆขอให้เราทำให้มันได้ถึงจุดนั้นให้ได้อะไรเงี้ย มันก็พอแล้ว ก็อยากฝากน้องๆเรื่องนี้แหละ ว่า อยากทำอะไรก็เดินทางนั้นไม่จำเป็นต้องเดินตามเทรนด์หรือเดินตามอะไรอ่ะ อย่าไป เราชอบอะไรเราทำอย่างนั้นความถนัดมันฟ้องอยู่กับตัวเราเองอยู่แล้วเรารู้ตัวเองว่าเราถนัดอะไรเราชอบที่จะทำอะไร ก็ขอให้ น้องๆทุกคน ลองนำไปคิดแล้วกันพี่อาจจะพูดงงๆหน่อยนะแต่ว่า ก็ ถามได้แล้วกัน ถามนอกรอบแล้วกันนะจุดนี้ โอเคครับผมขอบคุณมากบ๊ายบาย